คะ นักเรียนดูซิวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันไหนอ่านพร้อมกันซิ
การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทด
การหาผลบวกโดยการตั้ง
เก่งมากเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรไปนะลูกเมื่อวานเราเรียนเรื่องการหาผลบวกโดยใช้ตารางร้อยตารางสิบแล้วก็ตารางหน่วยใช่ไหมลูกแต่วันนี้เราหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่ว่าจะวิธีไหนนะคะสุดท้ายแล้วคำตอบมันจะเท่ากันนะลูกนะ ไม่ว่าหนูจะทำวิธีไหนทุกวิธีคำตอบจะเท่ากันนะลูกนะ โอเคไหมคะไหนใครพร้อมจะเรียนแล้ว
เครื่องทำตาแบบนี้
พร้อมจะเรียนแล้วนะ
พร้อมเรียนแล้วค่ะ
มาดูเลย เลย น้องมาดูนะคะตัวอย่างที่หนึ่งอ่านโจทย์ให้คุณครูฟังสิลูก200เท่าไหร่
130
234 บวก 24ค่ะ
200บวก 24ครูถามนักเรียนก่อนว่า234เป็นเลขกี่หลักคะ
เท่ากับ สี่
เลขกี่หลักนะ 200
สามหลักค่ะ
สามหลักเก่งมาก24 เป็นเลขกี่หลักลูก
หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะ
24เป็นเลขกี่หลักคะ
สองหลัก
เป็นเลขสองหลักค่ะ
สองหลักถูกไหมคะเวลาเราเขียนลูกเราต้องเขียนนะ เวลาที่เราแสดงวิธีการหาผลบวกนะคะโดยการตั้งบวกเราจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะลูกนะ234 2อยู่ในหลักอะไรลูก2อยู่ในหลักอะไรคะ
สองอยู่ในหลัก
สอง
ร้อยค่ะ
2อยู่ในหลักร้อยใช่ไหมลูก2อยู่ในหลักร้อยใช่ไหมคะ อะไรอยู่ในหลักสิบเลขอะไรอยู่ในหลักสิบ
สาม
3 ในหลัก
สาม
สามค่ะ
สิบอะไรอยู่ในหลักหน่วยลูก
สี่ค่ะ
4ถ้าเราตั้งบวกเราใส่เครื่องหมายบวกด้านขวามือนะคะแบบนี้นะ โอเคนะต่อไป24เป็นเลขกี่หลัก24เป็นเลข2หลักใช่ไหมลูก2อยู่ในหลักสิบเขียนให้ตรงเลข3เห็นไหมคะ4อยู่ในหลักหน่วยเวลาที่เราเริ่มบวก
ค่ะ
อยู่ในหลักหน่วยค่ะสองอยู่ในหลักสิบค่ะ
ให้เริ่มที่หลักอะไรเสมอคะ เราตั้งเลขตรงหลักแล้วเราเริ่มบวกกันให้เราเริ่มบวกที่หลักหน่วยเสมอนะลูกนะ
ใช่ค่ะ
โอเคมาค่ะเริ่มหลักหน่วยลูก4บวก4ได้อะไรคะ
4 บวก 4 เท่ากับ 8 8ค่ะ
8ค่ะเยี่ยมเลยค่ะต่อไปหลักสิบค่ะ3บวก2ได้อะไรลูก
สองบวกสองเท่ากับห้า
คุณครูตอบด้วยนะคะครูเห็นหลายคนเปิดไมค์แต่ไม่ตอบคุณครูนะลูกช่วยกันนะคะ3บวก2ได้5นะคนเก่งต้องช่วยครูตอบนะคะ
3 บวก2 ได้5 หลักร้อยไม่มีตัวบวกดึงลงมาค่ะ
2 มีตัวบวกไหม ก็ดึงลงมาเลยข้อนี้เลยตอบ200เท่าไหร่นะ
258 ค่ะ
258 ค่ะ
258เก่งมากเก่งมากไหนใครเข้าใจแล้วยกมือ
หนู
ครูเจี๊ยบค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกให้หนูตั้งเลขให้ตรงหลักก่อนใช่ไหมลูก
ใช่แล้วค่ะ
ขั้นตอนที่
ใช่ค่ะ
2ให้หนูเริ่มบวกจากหลักหน่วยไปแล้วก็
เจี๊ยบขา
ใช
บวกด้วยหลัก่สิบแล้วก็บวกด้วยหลักร้อย
เจี๊ยบขา
คะลูกว่าไงคะ
หนูเคยเรียนมาแล้วแล้วก็เยอะมากเลย
ดีมากดีมากถ้าอยากเก่งต้องเรียนเยอะๆนะคะ
หนูเรียนกับครูแดง
คุณครูค่ะ
เรียนมาแล้วด้วย
ดีมากดีมากดีมากต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ
ป .1 มาแล้ว
มาดูตัวอย่างที่สองนะลูกนะอ่านโจทย์ให้ครูฟังแล้ว500เท่าไหร่คะ
ตัวอย่างที่ 562 บวก 423เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม
เก่งมากเก่งมากเก่งมากใครนะช่วยครูอ่านนะเมื่อกี้เลขที่เท่าไหร่นะ
สี่เหลี่ยม
หนูเลขที่เท่าไหร่ที่ช่วยครูอ่านจินยดาใช่ไหมลูก
15 ค่ะ
โอเคเดี๋ยวครูจะได้ record ไว้แล้วเดี๋ยวก็จะได้ให้มาดูซิว่าใครช่วยครูตอบเดี๋ยวจะได้บวกคะแนนไปเพิ่มดีไหม งั้นทุกคน
คุณครูค่ะหนูทดหลักร้อยเป็นแล้วค่ะ
นะลูกนะ หนูดูค่ะดีมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเรียนเรื่องการทดนะคะ562 5อยู่ในหลักอะไรลูก5อยู่ในหลัก
ถ้าอยู่ในหลักร้อย
5 อยู่ในหลักร้อยค่ะ
ร้อย 6อยู่ในหลักอะไรคะ
6อยู่ในหลักสิบค่ะ
อยู่ในหลักสิบ
2ในหลักอะไรลูก2
อยู่ในหลักหน่วย
2อยู่ในหลักหน่วย
ในหลักหน่วย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะใส่เครื่องหมายบวกต่อไป423 4อยู่ในหลักอะไรลูก
บวก ด้านขวา
ร้อยค่ะ
4อยู่ในหลักร้อยแล้ว 2 ล่ะ
4 อยู่ในหลักร้อยค่ะ
สองอยู่ในหลัก
10
2อยู่
สิบ
3อยู่
ในหลัก
ค่ะ
ในหลักหน่วยเวลาเราเริ่มบวกเราเริ่มหลักอะไรก่อนคะ
สิบค่ะ 3อยู่ในหลักหน่วย
เริ่มจากหลักหน่วย
หลักหน่วยค่ะ
หน่วยหลักหน่วย2 บวก
ค่ะ
3 ได้อะไรลูกหลัก
2บวก 3 เท่ากับ
เท่ากับ
หน่วย
5 ค่ะ
ห้าค่ะ
ดีมากค่ะต่อไปหลัก10
5 ค่ะ
6บวก 2 ค่ะ
6 บวก2 เท่ากับ 8 ค่ะ
6 บวก 2 เท่ากับ 8
เท่ากับ8นะคะหลักร้อยล่ะลูก
5 บวก 4เท่ากับ
5 บวก 4เท่ากับ 9ค่ะ
เท่ากับ 9 ข้อนี้เลยตอบ900เท่าไหร่คะ
985ค่ะ ตอบ
985
985 ไหนใครเข้าใจเลยยกมือ
985ค่ะ
หนู
เก่งมากเก่งมากวันนี้เป็นเรื่องง่ายๆเพราะแต่ละหลักเราบวกกันเป็น10เลยนะคะลูก นะดังนั้นวันนี้เราน่าจะจบเร็วและก็ทำถูกหมดด้วยใช่ไหมคะ
วาง
ใช่ค่ะ
มาดูแล้วตัวอย่างแสดงวิธีหาผลบวก251บวก247ลูกหลักที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดถ้าเป็นเลข3หลักเขาเรียกหลักอะไรนะ
เลข3 หลักอยู่
หลักอะไรลูกด้านซ้ายมือสุดหลัก
ร้อยค่ะ
หลักร้อย
ร้อยถัดจากหลักร้อยมา1ช่องคือหลักอะไรลูก
แล้วก็หลักสิบค่ะ
หลักสิบค่ะ
ถัดจากหลักสิบเรียกว่าหลักอะไรคะด้านขวามือสุด
หน่วยค่ะ
หน่วยค่ะ
หลักหน่วยถูกไหมคะเวลาที่เราเริ่มตั้งบวกเขียนเลขให้ตรงกันนะคะหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลักสิบตรงกับหลักสิบหลักร้อยตรงกับหลักร้อยทุกครั้งที่เริ่มบวกให้เริ่มบวกหลักอะไรก่อนนะ
สิบ หน่วยหลักหน่วย
หลักหน่วย
หน่วยช่วยครูตอบด้วยนะคะ
ค่ะ
ดูนะหลักหน่วย1บวก7ได้อะไรลูก1บวก7 1บวก7ได้อะไร กันติพัฒน์ตอบได้นะลูกนะ
1 บวก 7 เป็น8ค่ะ
ได้8นะคะต่อไปค่ะหลักสิบลูก 5บวก4ได้อะไรคะ
1 บวก 7 เป็น 8
เป็น
9ค่ะต่อไปหลักร้อย2 บวก2 ได้อะไรคะ
5 บวก 4เป็น 9 ค่ะ2บวก 2ได้ 4
ได้ 4นะคะโอเคนะ ข้อนี้ก็เลยตอบ 498เขียนเลขไทยสวยๆนะคะลูก
498
โอเคไหม ต่อไปข้อที่2 513บวก274ค่ะลูก หลักที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดเรียกหลักอะไรนะ
จาก
ร้อยถูกไหมคะ
หลักร้อย
ร้อย
3 หลักหลักที่อยู่ถัดจากหลักร้อยเรียกหลักอะไรลูก
ค่ะ
หลักสิบค่ะสิบค่ะ
หลักสิบหลักด้านขวามือสุดเรียกหลักอะไรนะ
สิบค่ะ
หลักหน่วยค่ะ
หลักหน่วยเขียนเลขให้ตรงหลักนะลูก513
หลักหน่วยค่ะ
5อยู่ในหลักร้อย1อยู่ในหลักสิบแล้วก็3อยู่ในหลักหน่วยนะคะ274 2อยู่ในหลักร้อย7อยู่ในหลักสิบแล้วก็4อยู่ในหลักหน่วยเริ่มบวกที่หลักอะไรเสมอนะ เริ่มบวกที่หลักเสมอ
หลักหน่วยค่ะ
นะคะเอาเริ่มเลย3บวก4หลักหน่วยค่ะได้อะไรคะหลักหน่วย
3บวก4เท่ากับ7 ค่ะ
เท่ากับ 7เก่งมากค่ะ7บวก1ได้อะไรคะ
8ค่ะ
8นะคะต่อไปหลักร้อยลูก5บวก2ได้อะไรคะ
7ค่ะ
7เก่งมากเก่งมากข้อนี้ตอบ700เท่าไหร่ลูก
787ค่ะ
787ง่ายไหม
ง่าย
ง่าย
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ไม่ถึง10เลยใช่ไหมง่ายมากๆเลยนะลูกนะ โอเคต่อไปมาดูข้อ3เร็วข้อ3อ่านโจทย์สิลูก400เท่าไหร่
427บวก121เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ
เก่งมากค่ะ427ครูไม่เขียนแล้วนะคะครูเขียนในตัวเลขลงเลยนะ
โอเคค่ะ
427 4อยู่ในหลักร้อยเขียนเลข4
400อยู่ในหลักร้อยค่ะ
เลย ที่สำคัญเขียนเลขให้ตรง
สองอยู่ใน
ใน
กันนะ
หลัก
หลักหน่วยค่ะ7 อยู่ในหลัก
คะ ต่อไป
ในหลักสิบค่ะ
ดีมากดีมาก 1 อยู่ในหลักร้อย2อยู่ในหลัก
สองอยู่ในหลักสิบค่ะ
อยู่ในหลักสิบ
1อยู่ในหลัก
หน่วย
หน่วยเริ่มบวกเลยหลักหน่วยค่ะหลักหน่วยบวกหลักหน่วยลูก7บวก1ได้อะไรนะ
หน่วย 8ค่ะ
แปดค่ะ
8นะคะต่อไปหลักสิบลูก2บวก2ได
สี่ค่ะ
้
4ค่ะ
4ค่ะต่อไป4 บวก1 ได้อะไรลูก
4 บวก 1 เท่ากับ 5ค่ะ
ได้5ข้อนี้เวลาตอบให้ตอบเป็นเลขไทย
548ค่ะ
548
548นะคะ548นะลูกนะ
48
ต่อไปข้อที่4ค่ะอ่านโจทย์แล้ว
319บวก240เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม
เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม319 3อยู่ในหลักร้อย1อยู่ในหลัก
หนึ่งอยู่ในหลักสิบเก้า
1อยู่ในหลัก
9 อยู่ใน
อยู่ใน
สิบ 9อยู่ในหลักหน่วยค่ะ
หลักหน่วย มาดู 240แล้ว
แล้วก็ 240 2อยู่ในหลักร้อย
2อยู่ในหลักร้อย 4อยู่ในหลัก
4อยู่ในหลักสิบ0 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ
0 อยู่ในหลัก
ศูนย์อยู่ในหลักหน่วย
0 อยู่ในหลักหน่วยนักเรียนคะ
เอา ภาพเดียวแล้วอ่ะ
ค่ะหนูมองไม่เห็น
9 บวก 0
หนึ่งบวกสี่ได้
เท่ากับ9ค่ะ
หลักหน่วย9บวก0ได้อะไรนะเมื่อกี้
9บวก0ได้ 9 ค่ะ
0 บวกอะไรก็ได้เท่าเดิมใช่ไหมคะ
4 1บวก 4
หลัก 10 4บวก1ได้
4บวก1 ได้ 5 ค่ะ
บวกหนึ่งได้ห้าค่ะ
ต่อไปหลักร้อย
3 บวก 2ได้ 5ค่ะ
3บวก2ได้5ข้อนี้ตอบ
550ตอบ559 ค่ะ
เก้าค่ะ
ตอนตอบให้ใส่เลขอะไรคะ
ให้ใส่เลขไทยค่ะ
ให้ใส่เลขไทยไหนใครเข้าใจแล้ว4ข้อ
เข้าใจหนูเข้าใจแล้วค่ะ
อ๋อโอเคนะถ้างั้นคุณครูไปต่อนะคะอีก2ข้อแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำแบบฝึกหัดกันดีไหม
ดีค่ะ
ค่ะข้อที่ 42 กับ 43เหรอคะ
มาดูครูอ่านโจทย์แล้ว หนูดูข้อ5สิลูกดูข้อ5นะ ข้อ5 702
บวก156เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ
บวก156เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะลูกนะ หนูเริ่มหลักหน่วยเลย หลักหน่วยค่ะ2 บวก6 ได้
6 บวก2 เท่ากับ 8 ค่ะ
8นะคะอ้าว0บวก5ล่ะลูก
0บวก5เท่ากับ5ค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไป7 บวก 1 ค่ะ
7 บวก 1 เท่ากับ8ค่ะ
อันนี้ก็เลยได้800เท่าไหร่ลูก
ตอบ 858ค่ะ
858ง่ายไหมง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ง่ายมากเลย เขียนเลขให้ตรงหลักนะลูกนะ เลขให้ตรงหลัก อ้าวข้อสุดท้ายแล้วโอ้854
854บวก130
2 สี่เหลี่ยมค่ะ
8อยู่ในหลักร้อยถูกไหม8อยู่ในหลักร้อย 5 อยู่ในหลัก
8 อยู่ในหลักร้อย5อยู่ในหลักสิบ4อยู่ในหลักหน่วยค่ะ
132 1อยู่ในหลัก
1 อยู่ในหลักร้อย
หนึ่งอยู่ใน
3 อยู่ในหลัก
3อยู่ในหลักสิบ2อยู่ในหลักหน่วยค่ะ
เก่งมากค่ะ เราเริ่มบวกที่หลักหน่วยใช่ไหมคะหลักหน่วย
4 บวก 2
4
4
เท่ากับ
บวก 2 ได้
บวก 2
6 ค่ะ
6 ค่ะ
หลักสิบค่ะ
5 บวก3 เท่ากับ
5บวก 3ได้ 8
8
ได้ 8
ค่ะ
ค่ะ
มากค่ะ หลักร้อยค่ะ
8 บวก 1เท่ากับ9ค่ะ
900 เท่าไหร่
ตอบ 986ค่ะ
6ค่ะ
986ไหนใครเข้าใจแล้วยกมือ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
หนู
ถ้างั้นหนูมาดูแบบฝึกหัดเลย
เย้ทำแบบฝึกหัดกันเล
เย่เย่เย่คิดว่าทำได้ไหม
ย
42 กับ43ใช่ไหม
ลูก นักเรียนคิดว่าหน้า 42 43 44นักเรียนทำได้ไหม
ค่ะ
ได้
เสร็จแล้ว
ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นขออนุญาตอธิบายตัวอย่างไปแป๊บนึงนะ243บวก124ขั้นตอนแรกให้หนูตั้งเลขให้ตรงหลักก่อนนะคะ2อยู่ในหลักร้อย 4ในหลักสิบ3อยู่ในหลักหน่วย
เสร็จแล้วนะคะ
บวกด้วย124ก็คือ1อยู่ในหลักร้อย 2อยู่ในหลักสิบ4อยู่ในหลักหน่วยเริ่มบวกทุกครั้งตั้งหลักตรงกันแล้วเริ่มบวกที่หลักหน่วยนะลูกนะ
ยังไงแล้วอ่ะ ยังไงแล้วอ่ะ ก็พวกเขาไปแล้วจริงๆก็เลยเอา
หลักหน่วย 3บวก 4ได้ 7หลักสิบ4บวก2ได้6หลักร้อย2บวก1ได้3ได้ผลลัพธ์คือ367หนูก็มาใส่คำตอบเป็นเลขไทย367นะคะดังนั้น
ม่วง ค่ะ
ข้อ1ตรงนี้ถึงข้อ4หนูทำได้ไหมลูก
ค่ะ
ทำได้ไหมคะทำได้นะถ้าคุณครูให้เวลาทำดีไหม
ค่ะ ดีค่ะ
เดี๋ยวให้เวลาทำ5นาทีนะคะ ข้อ1ลูก102บวก211เริ่มหลักหน่วยเลยเร็วหลักหน่วยค่ะหลักหน่วย2 บวก1ได้อะไรลูก
2 บวก 1 เท่ากับ3ค่ะ
เท่ากับ 3นะคะหลักสิบค่ะลูก หลักสิบ1บวก0 ได้อะไรลูก
เท่ากับ 1 เหมือนกันค่ะ
ได้1นะคะต่อไปหลักร้อยค่ะ
3 1
3
ไหนใครถูกบ้างไหนใครถูก
3
เอาปวด
บ้าง 313ลูกเก่งมากเก่งมากถูกไหมคะ
หนูถูกค่ะ
313
313นะคะถูกนะต่อไปข้อ2ค่ะ
เติม8แล้วก็ 8 แล้วก็
668 บวก 320หลักหน่วยลูก 8บวก 0ได้อะไร
8 บวก 0 เท่ากับ
8
คะ
8
788ครับ
8บวก0ได้8 6บวก2ได้
788
เก่งมากเก่งมาก4บวก3ได้7ใช่ไหมลูก700เท่าไหร่คะ
ค่ะ
788
ถูกไหมคะถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกเกิดถูกไปเลยนะคะต่อไปข้อ3ค่ะลูก743บวก124เริ่มหลักหน่วยค่ะ3บวก4ได้อะไรคะ
7ค่ะ
7ค่ะ
7บวก1ได้8ค่ะ
4บวก2ได้อะไรคะ
4บวก2ได้6ค่ะ
7บวก1ได้อะไรลูก
7บวก1ได้8ค่ะ
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม867ข้อนี้ถูกไหมลูก
ถูก
ค่ะเก่งมากเก่งมากมาดูข้อ4แล้วข้อ4ทันไหมคะทันไหม
ทัน
นะคะข้อ4 845บวก143ค่ะเริ่มหลักหน่วยเลยนะหลักหน่วย5บวก3ได้อะไรลูก
3เท่ากับ8
เท่ากับ8ค่ะ4บวก4ได้อะไรคะ
8ค่ะ
ค่ะ8บวก1ได้อะไรลูก ข้อนี้เลยตอบ900เท่าไหร่คะ
988
ถูกคะถูกไหม ถูกนะคะทันไหมลูกทันไหม
นี่ด้วยนะ
ทันนะคะทันนะต่อไปมาดูหน้าที่43เลยเสร็จหรือยังหน้านี้
ตรวจงานนี้ ตอบถูกไหม
เริ่มบวกไปพร้อมกันเลยนะคะ
นี่เรากาตรงนี้เราจะได้เห็น
336บวก247เริ่มหลักหน่วยเลยลูกของใครที่คุณแม่อยู่ด้วยคุณแม่สอนไปด้วยให้คุณแม่ปิดให้น้องปิดไมค์นะลูกนะ
ค่ะ
เสียงอยู่เสียงจะติดกันกับคุณนะคะ
หนูไม่มีใครอยู่เลยหนูอยู่คนเดียวย่าหนูอยู่ในห้อง
ค่ะหนูมาดูหลักหน่วยเลยเริ่มข้อ1หลักหน่วยค่ะ6บวก1ได้อะไรคะลูก
7ค่ะ
6บวก1ได้7นะคะต่อไป
ได้7 3บวก
3บวก4ได้7ค่ะ
3บวก2ล่ะลูก
บวก2
3บวก2ได้5ค่ะ
ตอบอะไรคะ500เท่าไหร่คะ
577ค่ะ
ตอบดัง
ถูกคะ ถูกนะคะต่อไปดูข้อ2เร็วข้อ2ข้อ2ค่ะ238นะคะมีผู้ปกครองเปิดเพลงนะของใครปิดไมค์ด้วยนะ
950
บวก727
ๆ
8บวก1เท่ากับ
8บวก1เท่ากับ9ค่ะ3บวก2เท่ากับ5
8บวก1ได้9 3บวก2ได้
7บวก
ลืมกดกล้องอยู่
ร้องเพลงใครร้องเพลงปิดไมค์ด้วยลูก
9ค่ะ
900เท่าไหร่คะ
959
ค่ะครูไม่อยากปิดไมค์นะดังนั้นใครที่ร้องเพลงปิดไมค์ด้วย959นะคะลูก959นะ โอเคนะคะ โอเคนะ ได้ไหมคะ
6ได้8ค่ะ
ต่อไปมาดูข้อ3เร็วข้อ3 642บวก246นะคะ
2บวก6ได้8 2บวก6ได้8ค่ะ4บวก4ได้8 4ได้8 5บวก2ได้8ค่ะ ได้888ค่ะ
เก่งมากเก่งมากไหนใครยังไม่ผิดเลย
เดี๋ยวนะ
ยังไม่ผิดเลยใช่ไหมคะยังไม่ผิดเลยนะ
ผมก็ยังไม่ผิดเลย
ต่อไปมาดูข้อ4ข้อ4นะคะข้อ4ลูกข้อ4
หมดเลยยังไม่ผิด
เก่งมากเก่งมาก522บวกกับ
2บวก3เท่ากับ5
เก่งมากเก่งมาก
2บวก2เท่ากับ
4นะคะ5บวก4ได้อะไร
5บวก4ได้9เท่ากับ9ค่ะ
45ถูกไหมถูกไหม
เท่ากับ945ค่ะ
945ถูกไหมคะ
945
ข้อ4นะข้อ4ต่อไปมาดูข้อ5เร็ว
ครูคะ
ค่ะลูก
หนูสงสัยอะไรบางอย่างอ่ะทำไมข้อ5กับข้อ6กับ999กับ999เหมือนกันนะคะ
ก็แสดงว่าผลลัพธ์มันตอบเหมือนกัน
900
มากเลยเป็นคำถามที่ดีมาก ตัวเลขตัวตั้งกับตัวบวกไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราทำ
4บวก
มันอยู่ที่ตัวเลขที่โจทย์ให้มานะลูกนะ
คิดนี่ของตัวเองอ่ะ
4บวก5ได้9
คำตอบเหมือนกันได้แต่ว่าตัวบวก
บวก705ค่ะ5บวก4ได้อะไรคะได้9นะคะ
9
ต่อไป9บวก0ได้9
0ได้9
ค่ะ7บวก2ได้อะไรลูกได้9 900เท่าไหร่ลูก999นะคะไหนใครถูกบ้าง
หนูยังไม่
ดูที่ข้อ6ข้อ6เพื่อนบอกว่าผลลัพธ์เท่ากับข้อ5เลยใช่ไหมเริ่มเลยลูก567บวก432หลักหน่วยบวกหลักหน่วยได้อะไรนะ
9
2ได้9หลัก10ค่ะ6บวก3ก็ได้
9
หลักร้อย5บวก4ก็ได้9
กันเลยค่ะ
ตอบ
ได้999ค่ะ
โอ้ยอย่าทำ
นะคะถูกหมดไหมคะ6ข้อนี้ถูกหมดไหม
ลูกตัวยัง
ลูก
ถูกยังไม่
ถูกหมดเลยนะคะต่อไปมาดู
หมดมันไม่เหลือ
อันนี้ให้น้องเขียนเองนะ
ต่อไปนะลูกต่อ
ให้น้องเขียนเองนะลูกนะเปิดเลยเปิดเลยตอนนี้อยู่หน้า44นะลูกนะใครที่
หนูทำเสร็จแล้วค่ะหนูก็ทำเสร็จแล้วค่ะ
ไหนใครเสร็จแล้วยกมือ
นะคะ
เก่งมากมาดูแล้วเขียนเลขให้ตรงกันลูกนะ319 3อยู่ในหลักร้อย1ค่ะบวกกับ240นะเอาเริ่มเลยลูกหลักหน่วยบวกกันได้เท่าไหร่หลักหน่วย
ได้9ค่ะ
ได้9ค่ะหลัก10ค่ะ หลักสิบ4 บวก 1ได้อะไรลูก
4 บวก 1ได้
ได้ห้านะคะหลักร้อยค่ะ3 บวก 2ได้อะไร
บวก 2ได้
ได้500เท่าไหร่ลูก
559ค่ะ
559ง่ายไหมง่ายไหม ง่ายมากมากเลยใช่ไหมไหนใครไม่อยากมีการบ้าน เฉลยต่อให้เสร็จเลยนะเฉลยต่อให้เสร็จเลยนะลูกนะทางนั้นนะ ต่อไปข้อ2เร็วเหลือไม่กี่ข้อแล้ว513 5อยู่ในหลักร้อย1อยู่ในหลักสิบ3อยู่ในหลักหน่วย274 2อยู่ในหลักร้อย
ถ้า4 บวก 1ล่ะ
7อยู่ในหลักสิบ
4 บวก 6
อยู่ในหลักหน่วย
นี่ฟัง
บวกกันแล้ว
บวก 4ได้
ไม่ตอบ
7นะคะ 7นะคะ
1 บวก 7 ได้ 8
1 บวก 7ได้ 8ค่ะ
ต่อไป5 บวก 2ได้อะไรคะ
2ได้ 7
2ได้ 7ค่ะ
ร้อยเท่าไหร่
เท่ากับ787ค่ะ
ถูกไหมคะถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ต่อไปมาดูข้อ3เลยทันไหมลูกทันไหม
ทัน
402นะคะเขียนเลขให้ตรงหลักนะ7อยู่ในหลักร้อย0อยู่ในหลักสิบอยู่ในหลักร้อย156ค่ะ
แม่จะสิ้นเดือนใช่ไหม
หลักหน่วยค่ะหลักหน่วยบวกกันนะคะมีคน
2 บวก 6เท่ากับ 8ค่ะ 0 บวก 5เท่ากับ 5ค่ะ 7 บวก 1เท่ากับ 8ค่ะ
เท่ากับ
858ค่ะ
เก่งมากค่ะเก่งมากอีก2ข้อแล้วเย่เย่เย่ เราจะได้มีกันบ้านนะ
121ค่ะ
ไอ้หนู
7ลูก400
เดี๋ยวจะบอก
นะคะ
421 บวก
121
ดีมากค่ะ
7 บวก 1เท่ากับ 8 2 บวก 1เท่ากับ 8ค่ะ2 บวก 2เท่ากับ 4ค่ะ2 บวก 1 4 บวก 1เท่ากับ 5ค่ะเท่ากับ
โอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยได้548ไหมคะ
ค่ะ
ได้548นะลูกนะถูกนะถูกนะเอาข้อสุดท้ายแล้วเราจะไม่มีการบ้านกันนะ
251
251
เอ็ดบวก
บวก
247ค่ะ
เริ่มเลยหลัก7 บวก 1 ได้
1 บวก 7เท่ากับ 8ค่ะ5 บวก 4เท่ากับ 9ค่ะ
2 บวก 2เท่ากับ
4ค่ะ
400เท่าไหร่
8
498ไหนใครถูกหมดเลยไหนใครถูกหมดเลย เก่งมากอย่าลืมไปตอบในโน้ตให้คุณครูด้วยนะ
ค่ะ